สวัสดีทุกคนนะครับตอนนี้พี่ค้นพบวิธีเปิด dungeon แล้วนะทุกคนนะพี่ค้นพบวิธีเปิด dungeon ละ <laughs> พี่บอกเลยว่า ไอการสั่นพ้องเรารู้สึกว่ามันขาดไปหนึ่งเสาใช่ไหมมันไปไม่ถึงนะครับวิธีการแก้นั้นง่ายมากทุกคนวิธีการแก้นั้นง่ายมากครับ เราก็ พี่เพิ่งเห็นอะทุกคนว่ามันไอเสาสั่นพ้องเนี่ยมันสั่นพ้องกับเสาจงลี่ได้ด้วยครับเพราะฉะนั้นง่ายๆเลยนะทุกคนนะถ้าใครไม่มีจงลี่นะครับพี่ก็แนะนำนะครับทุกคนครับว่า ให้เราตั้งปาร์ตี้ ธาตุดินนะครับทุกคนครับ ใช้ใครมีนางเอกดินนะครับทุกคนครับก็ใช้นางเอกดินก็ได้นะครับ นางเอกพี่เป็นธาตุอะไรอยู่ครับเป็นสายฟ้าอยู่นะครับหรือใครจะใช้เป็นอาเบโดหรือใช้เป็น
一起探索吧。
หนิงกวงก็ได้นะครับเนี่ยแบบนี้นะทุกคนนะ จึ๊บ อ่ะพี่จะลองดูนะครับพี่ก็เอาดอกอาเบโดครับวางไว้ตรงนี้ครับทุกคนครับเนี่ยแล้วก็เอาม่านหนิงกวงวางไว้ตรงนี้ครับเนี่ย
别白费功夫。
แล้วก็ไปจัดการตีมันครับทุกคนครับไปจัดการตีมันนะทุกคนนะ ป้ง นี่นะครับทุกคนครับมาแล้วนะครับ ดูนะครับทุกคนครับว่ามันจะสั่นพ้องกับม่านหนิงกวงได้ไหมเนี่ยเห็นไหมมันสั่นพ้องกับม่านหนิงกวงแล้วสั่นพ้องกับดอกอาเบโดได้ด้วยเห็นไหมครับทุกคนครับเนี่ย เปิดได้แล้วครับ มีรูเข้าไปข้างในแล้วนะครับ หุบเขากลางศิลาครับได้อาคิเมนต์มาด้วยนะทุกคนนะแต่ยังไม่พอครับมันมีด้านนู้นด้วยครับที่เราเห็นอยู่นะครับทุกคนครับ มีตรงนี้อีกอันหนึ่งนะทุกคนนะเพราะฉะนั้นเราต้องการให้มันสั่นพ้องมาจนถึงอันนี้นะครับ ก็ต่อครับทุกคนครับ ต่อ วางตรงกลางตรงนี้ก็ได้อะ
妖精小心，
วางตรงกลางตรงนี้ก็ได้เนี่ยเอาของเอาไปโดวางครับ
创生之法。
เนี่ย เอาสิแล้วก็ยิงหนิงกวางเข้าไปเลยครับโป้ง มาครับทุกคนครับดูนะครับ สั่นมานะครับสั่นมานะครับสั่นมานะครับ โป้งนะครับสั่นต่อนะครับเนี่ยสั่นมาถึงตรงนี้แล้วนะครับ สั่นต่อเนื่องไปเรื่อยๆครับ โดนไหมครับ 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 โดนครับทุกคนครับเนี่ยได้แล้วครับไอหีบทองที่ซ่อนอยู่ตรงนี้เห็นไหมทุกคน สรุปมันใช้วิธีแบบนี้นะทุกคนนะขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับชมนะครับเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ เดี๋ยวก็เข้าไปดูข้างในนะทุกคนนะว่าดันเจียนมันอยู่ที่ยังไงนะครับ
固若金汤。
อ่ะเข้ามาข้างในก็เป็นดันเจียนแค่นี้เองทุกคนก็เปิดได้เลยครับ